สวัสดีครับ อันนี้อยู่หน้าผมก็จะเป็นsizzler นะครับ sizzler เนี่ย เป็น อยู่คู่เป็นร้านสเต็กนะครับ เป็นร้านสเต็กร้านอาหาร เกี่ยวกับสเต็กผักสลัด หรืออะไรก็แล้วแต่นะฮะ คือ sizzler เนี่ยอยู่คู่กับ คนไทยนะครับ มาก็ เกือบจะ 40-50 ปีแล้วนะ เนี่ยร้าน sizzler ก็ยังอยู่นะครับ ผมว่าไม่กี่สาขานะฮะ เพราะว่า sizzler เนี่ยอยู่คู่กับคนไทยมา 40-50 ปีแล้ว เนี่ยหน้าผมเนี่ย นะฮะ ตอนนี้คนมาโอ้โห มากิน sizzler นี่แน่นร้านนะครับ เพราะว่าเป็นวันอาทิตย์ เพราะว่าเป็นวันครอบครัว เพราะว่าเป็นวันครอบครัวแล้วก็ วันครอบครัวแล้วก็ เป็นวันหยุดด้วยนะฮะพาพ่อแม่ พาญาติพี่น้องมาเที่ยวกันนะฮะ
เออนั่นแหละมันมีขายอยู่
โอเคครับคุณผู้ชม เดี๋ยวผมจะลงในYouTube นะครับ เดี๋ยวผมจะลงต่อเนื่องผมไม่ได้หยุดไม่หยุดไม่หย่อนเลย นะฮะ เดี๋ยวผมจะปรับ YouTube ผมด้วยนะครับ โอเคครับทุกคน sizzler ความสุข ทุกคนในครอบครัว